เออ พี่เคยตามหุ้น INGRS บ้างไหม
ไม่เคยเลยครับ ขอโทษด้วย
เขาบอกมีขาดทุนสะสมอยู่ประมาณ ห้าร้อย ล้าน ทำไมจ่ายปันผลได้ครับ
โอ้ คำถามดีมากเลย งั้นเดี๋ยวก็เปิดดูเลยครับ แต่ให้เดานะ เดาก่อนได้เลยนะครับ คิดว่าเดาไม่ผิดหรอกนะครับ ก็เดาว่า <coughs> ปันผลเนี่ย น่าจะ คือขาดทุนเนี่ยอาจจะเป็นงบรวมครับ แต่งบเฉพาะเนี่ยอาจจะเป็นบวก I อะไรนะ INGRS เหรอครับ
ใช่
อ่า เจอแล้ว แป๊บนึงนะครับ อ่า ปันผลได้ใช่ไหมขอดูปันผลก่อนนะ เอ็กซ์ ดี นะครับ <coughs> อ่า นี่ไงเขาบอกว่า ปันผลจากกำไรสุทธิและกำไรสะสมนะครับ เอ่อ งวด นี่งวดล่าสุดเลยนะครับนะ กุมภาหกเจ็ด ถึงตุลาหกเจ็ดนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ ทีนี้มาดูงบกันนะครับ <coughs> อย่างที่บอกว่าพี่คิดว่าถ้าอย่างเงี้ยอาจต้องดาวน์โหลดงบจริงๆเลยนะครับ ซึ่งพี่ก็จะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะ พี่ก็จะมาดูที่งบจริงเลยนะครับ งบไตรมาสสามเลยนะครับ เปิดออกมาเลยนะ ทีนี้ เอ่อ พี่จะเปิดงบดูก่อนเลยนะครับ อ่า โอเค ขยายนิดนึงนะ อย่าง <coughs> ที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก่อนบวกก่อนไปเมื่อกี้ก่อนนะฮะ เอาพี่ขอดูที่งบกำไรขาดทุนเลยแล้วกันนะ
ครับ
ว่า <coughs> เขาจะมีสองงบแน่นอนนะครับ เนี่ยนะ งบ งบ งบรวมนะฮะ แล้วก็งบเฉพาะ เห็นไหม อ่า เนี่ยนะ
อืม
อ่า <coughs> งบเฉพาะเนี่ยนะ มันก็จะเป็นงบเฉพาะตัวบริษัทเขานะครับ แล้วงบรวมเนี่ยก็เป็นคือรวมทั้งหมดนะฮะ ทีนี้ เราต้องดูงบดุลถูกแล้วนี่หว่า อ่ะ มาดูงบรวมกัน เออ มาดูงบดุลกันก่อนนะครับ
อืม
นะ นี่เดาล้วนๆนะ ถ้าผิดก็หน้าแตกแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาไปไฟเอาอีกทีหนึ่ง <laughs> วิธีการดูนะ ให้ดูที่ตัว เอ่อ equity นะฮะ equity นี่หนี้สิน แล้วก็ equity นะ นี่คือ equity นะครับ เนี่ย บรรทัดนี้คือ equity นะ แล้วก็ดูคำว่า เอ่อ กำไรสะสมนะครับ นี่เห็นไหม กำไรสะสมนะ
อืม
อันนี้นะ
อืม
สาม สามอันนี้นะครับ นี่ <coughs> เห็นไหม ดูก่อนนะเบิร์ต ในงบรวมเป็นขาดทุนใช่ไหมครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ใช่ไหม ขาดทุนใช่ไหมครับ
อือๆ
อ่า แต่งบเฉพาะเป็นไงให้เห็นไหม เป็นบวกเห็นไหมครับ
กำไร
เออเห็นภาพไหม
อืม
เห็นนี่ นี่เห็นไหม <coughs> นะ แสดงว่ายังไม่น่าแตกนะครับ
อา คือสรุปงบรวมขาดทุน แต่งบเฉพาะกิ่จการกำไร
ใช กำไรก็แปลว่างี้ครับ คือในงบรวมเนี่ย มันแปลว่าอะไร แปลแบบนี้นะครับ ในงบรวมเนี่ย มันรวมบริษัทลูกทั้งหมดเข้ามาแล้วครับเบิร์ต รวมบริษัทลูกทั้งหมดเข้ามาแล้ว
อา
ทีนี้ แต่ว่าถ้า เอ่อ งบเฉพาะเนี่ย มันเอาเฉพาะบริษัทแม่
อืม
เอาเฉพาะบริษัทแม่ อ่ะ นั่นแปลว่าบริษัทแม่มีกำไร มีกำไร เพียงแต่ว่าลูกๆอ่ะ ที่ consolidate เข้ามาเนี่ย อีลูกๆเนี่ย แสดงว่าไงครับ แสดงว่าลูกๆเนี่ยนะ ไอ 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 ไอ้กำไรสะสมเนี่ยนะ ติดลบหมดเลย ติดลบเป็นส่วนใหญ่แล้วกัน อืม ประมาณนี้เลย
อืม
พอสะท้อนมาถึงแม่ปุ๊บ แม่ก็เลยดูเหมือนขาดทุนด้วย นึกออกไหมครับ ประมาณนี้ อ่า ถ้าอย่างเงี้ย จ่ายปันผลได้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว แล้วงี้แม่ไม่ต้องช่วยอะไรลูก เลยเหรอ
<coughs> เฮ้ย จะช่วยถึงหรือไม่ช่วยมันก็แล้วแต่เขาเบิร์ต
ที่สะสมอยู่อะ
ก็แล้วแต่เขา ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ไม่เกี่ยวกัน ครับ
อ๋อ ถ้าสมมุติ Worst case บริษัทลูกเจ๊งไปก็ ก็เจ๊งไป
ก็ไม่เป็นไร ใช่ แม่ แม่ก็ยังอยู่ไงครับเบิร์ต แม่ไม่เป็นไรนี่ ถ้าอย่างเงี้ย
แม่ก็จ่ายปันผลได้เหมือนเดิม
แม่ไม่เป็นไร ได้เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ไง ยังมีเงินอีก
อืม
อีกตั้ง เก้าสิบ ล้าน นี่ยังแปลว่านะครับ ยังแปลว่าถ้าบริษัทเนี้ยมีเงินสดอยู่ในมืออีกเยอะนะครับ ก็ยังสามารถจ่ายปันผลได้อีก เก้าสิบ ล้านนะครับ
อืม
ครับ อ่า เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราเข้าใจงบการเงินนะครับ <coughs> เราก็จะพอเดาออกอะเบิร์ตว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ประมาณนี้
อือ ๆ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 
พอดีมั่นใจเพราะว่ามัน มัน มันเป็นกฎหมาย <chuckles> คือเขาทำผิดกฎหมายไม่ได้อยู่แล้ว อืม
อ๋อ
ครับ
อ้าวแล้วที่เคยชอบได้ยินว่าแบบกู้มาจ่ายปันผล
นั่นเอง
อย่างเงี้ย ไม่ได้เหรอ?
อาอันนั้นอีกเคสหนึ่ง ได้สิ เนี่ย
ซึ่งไม่ผิดกฎหมาย
กฎหมายไม่ได้บังคับไว้ เออ มัน คือด้วยความที่มันซิกแซ็กได้ เออ ซิกแซ็กได้
อืม
ซิกแซ็กยังไง ซิกแซ็กอย่างงี้ ซิกแซ็กว่า คือ หนึ่ง นะเบิร์ตนะ หนึ่ง นะ หนึ่ง เนี่ย บริษัทมีกำไรสะสมเป็นบวกไง ประเด็นน่ะ
อืม
แต่ทีนี้เงินสดอะไม่มี ใช่เปล่า เพราะอะไรคือบริษัทเนี่ยเคยมีกำไรเยอะแหละ
ครับ
สมมุติบริษัทเนี้ยมีกำไรสะสม พัน ล้าน สมมุตินะครับ มีกำไรสะสม พัน ล้าน <coughs> แต่ดันเอาไปลงทุนหมดแล้วไง ไปซื้อที่ดิน
อืม
ไปซื้ออุปกรณ์ ไปซื้อเครื่องจักรโรงงานมาหมดแล้ว เงินก็เลยไม่มี <coughs> แต่วันดีวัน
อืม
วันดีคืนดีเข้า อยาก listed เข้าตลาดหุ้น ไอ พี โอ
อืม
<coughs> ทำไงดี เรามีกำไรสะสมอยู่ พัน ล้าน แปลว่ามันจ่ายปันผลได้ พัน ล้าน แต่ไม่มีเงินสดทำไง ก็กู้เงินมาจ่ายปันผล แล้วเอาเข้าตลาดหุ้น แล้วค่อยเอาเงิน ไอ พี โอ มาจ่ายหนี้ อย่างเงี้ย ก็เหมือนคล้ายๆ ไกลๆว่า <coughs> ไกลๆว่าเอาเงิน ไอ พี โอ มาจ่ายปันผลตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไกลๆอย่างนั้นนั่นแหละ ใช่เปล่าล่ะ ก็ทำได้ เพราะว่าอันเนี้ยไม่ผิดกฎหมาย ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ